อ่ะสวัสดีครับอยู่กับผมแซมคนเซราะกราววันนี้มาหว่านปุ๋ยนะนะครับ อันนั้นน้องนะ ส่วนผมนั่งอยู่นี่นี่นี่ ผมนั่งอยู่นี่นะ <laughs> เดี๋ยวผมก็ออกออก ออกไปหว่านเหมือนกันครับนี่ถ่ายขอถ่ายวิดีโอกันครับนี่ครับนี่ครับ ฝั่งนู้นนู่น นี่จิน้อยครับ จิน้อยเก็บเห็ดครับ เห็ดหญ้าครับเอาไป หมกครับอร่อยครับอร่อยนี่ครับ ฝั่งนี้ก็นี่ ครับฝั่งนู้นก็รถตาหวนครับนั่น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 รถตาหวนครับนั่นครับ นี่ครับเราใช้ปุ๋ยตัวนี้นะปุ๋ยอินทรีย์ครับนี่ ตรานกกระเรียนครับ ซื้อได้ผมว่าในหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปนะโอ้ไม่ใช่ตามร้านขายปุ๋ยนะครับนี่ครับ เนื้อปุ๋ยก็จะสวยๆครับ จะหว่านก่อนก่อน ก่อน ก่อนไถนะครับ หรือจะหว่านพร้อมข้าวก็ได้ครับนี่ครับ ดูน้องครับนี่หมดแล้ว หมดแล้วครับปุ๋ยหมดแล้วนี่ นาเราก็มีทางเข้าครับผมนี่ ไม่มีอะไรมากมายครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปหว่านปุ๋ยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ